คุณสุภกร รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด รายงานสถิติการขายรถยนต์ประจำเดือนสิงหาคม 2566 ด้วยยอดขาย 60,234 คัน ลดลง 11.7% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา สูงสุด 3 อันดับแรกคือ อันดับที่ 1 โตโยต้า 20,871 คัน ลดลง 10.6% อันดับที่ 2 อีซูซุ 11,380 คัน ลดลง 28.2% และอันดับที่ 3 Honda 7,084 คัน เพิ่มขึ้น 0.2% ส่วนสถิติการจำหน่ายรถยนต์เดือนมกราคมถึงสิงหาคม 2566 ตลาดรถยนต์รวมปริมาณการขาย 524,784 คัน ลดลง 6.2% อันดับที่ 1 โตโยต้า 178,151 คัน ลดลง 4% อันดับที่ 2 อีซูซุ 109,396 คัน ลดลง 23% และอันดับที่ 3 Honda 60,769 คัน เพิ่มขึ้น 11.5%